ใครๆก็รู้ว่าลิซ่านั้นรัก member มากและก็อยากต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ว่าค่ายมีเงื่อนไขบางอย่างจนทำให้สัญญานั้นยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบัน และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี จาก NF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก โฟร์ เค เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินขักฟินแน่ปานมาเล่นในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหายวุ้ยแถมมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง ARAI CHANAL นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น ห้าหมื่น บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆ เท่านั้นยังไม่พอสายเกมเมอร์ อาร์ โอ วี สวัสดีซุมเจ้า เน้นป้อมไม่เน้น kill ก็มีสิทธิ์ถูกขานชื่อซูฮกจากนักพากย์ในตำนาน อย่างวินซี่มาวินมาแวะ และซันวาวในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของ อาร์ โอ วี ห้า วี ห้า อีกด้วยจ้ะ สอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีคนไทยจะลิลี่ทุกคนกับผมนาย Channel คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้มีบางส่วนที่ได้รับข้อมูล exclusive เข้ามา จึงเป็นข้อมูลดิบ ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุภูสคนฟังหูไว้หู อย่าเฝ้าเสือ ถ้าพร้อมแล้ว แบ็คพิงเดบิวต์เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก ในสังกัด วาย จี Entertainment ด้วยการเซ็นสัญญาเพื่อเป็นหนึ่งในศิลปินของ วาย จี ด้วยระยะเวลาสัญญา เจ็ด ปี ซึ่งมีกำหนดหมดอายุสัญญาในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม โดยระยะเวลา เจ็ด ปีนี้เหมือนจะเป็นมาตรฐานของอายุสัญญาของวงการเคป๊อปในปัจจุบัน ความแบ็คพิงนะครับที่ต่างจากวงอื่นๆ ก็คือเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ถูกฟอร์มวงไว้ เก้า คน และเตรียมเดบิวต์ในปี สองพันสิบสาม ด้วยการเปิดหน้าเหล่าเด็กฝึกออกมาทีละคน รวมถึงลิซ่าที่ถูกปล่อยออกมาในคลิป Who Does Go ในปี สองพันสิบสอง นั้นด้วย ซึ่งเธอเองก็ได้เข้าไปเป็น trainee ใน วาย จี ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด ผ่านการออดิชั่นในโปรเจกต์ วาย จี Audition Thailand โดยความสามารถของเธอนั้นเข้าไปเตะตากรรมการเขาอย่างจัง หนึ่งใน สี่พัน คน ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เพราะว่าแดนนี่อิมวงวันไทม์ถึงขนาดเข้าไปสู้รบปรบมือกับคณะบริหาร เพื่อให้ได้เด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเด็กฝึกใน วาย จี และก็ต้องพูดตรงๆ เข้ามาออดิชั่นใน เอส อี เอ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อกระแส แต่ว่าเด็กฝึกต้องการจริงๆ คือมาจากญี่ปุ่น และก็มาจากจีน ดังนั้นการมาของลิซ่ามันผ่านการสู้รบปรบมือตั้งแต่บอร์ดบริหารมาแล้วในเบื้องต้น
I remember she was just, you know, doing her thing on stage, and I thought, yo, yo, she moves pretty good. She had this quality, you know, she was very confident too. I remember she jumped off of the stage and like came right in my face, and I was like, yo, he has the courage to do that. I'm like,
และหลังจากลิซ่านั้นเป็น trainee อยู่ประมาณปี สอง ปี ลิซ่าเธอนั้นก็ออกมาพูดเหมือนวงใหม่ที่ วาย จี ฟอร์มวงไว้ชื่อว่าพิงพังมีกำหนดเดบิวต์เร็วๆนี้ และเธอเองก็คือหนึ่งใน เก้า ตัวเต็งที่ตอนแรกนั้นถูกวางไว้เป็นสาย vocal หรือว่าสายร้อง พอเวลาผ่านไปสมาชิกใน Dream Team ก็ค่อยๆออกกันไปทีละคน สอง คน เนื่องจากปัญหาข่าวเดทและทำผิดกฎของ trainee รวมถึงปัญหาอื่นๆ จนเหลือ สี่ คนพร้อมกับตำแหน่งแรปและก็ main dance ในปัจจุบัน พอแบ็คพิงเดบิวต์ออกมาสิ่งแรกที่ได้เห็นชัดๆเลยก็คือการดูแลศิลปินที่ไม่เท่าเทียมกัน และการเลือกปฏิบัติของเหล่าแฟนคลับ ซึ่งเราจะได้เห็นทั้งสองส่วนนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเดบิวต์ใหม่ๆ ส่วนใครจะมาบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมนั้นพวกเธอเลือกกันเอง เชื่อเถอะว่านั่นไม่ใช่คำพูดที่ถูกต้องทั้งหมด เพราะช่วงหนึ่งแบ็คพิงขอช่างแต่งหน้า แต่งสไตล์ที่ตัวเองนั้นชอบบ้าง ขอ ลุคแบบตัวเองชอบบ้างหนูอยากได้แบบนี้แต่งให้หนูหน่อยรวมไปถึงลิซ่าเองที่ขอลุคแบบโดนใจวัยรุ่นเมกาใน How You Like That ส่วนเสื้อผ้าหน้าผมพวกเธอเลือกกันเองไหมพวกเธอก็เลือกกันจริงๆ อย่างในฉากดังใน Blackpink Light Up the Sky ที่เขาออกมาพร่ำเพรื่อบอกว่าสาวๆนั้นเลือกชุดกันเองสาวๆนั้นมานั่งลองชุดกันทีละชุดทีละชุดทีละชุด แล้วก็ถามหาความเหมาะสมว่าสวยไหมดีไหมอย่างกับรายการ The Face และบ่อยครั้งมากที่จะเห็นเธอนั้นหน้าเทา อดีตว่าเทาแล้วปัจจุบันยังตามมาหลอกหลอนเทาเหมือนเดิม โดยเฉพาะในงานบูการีรอบล่าสุดที่เห็นกับว่าลิซ่าสวยมากแต่ในความสวยนั้นมีความ makeup ลอย จนเธอต้องบอกว่ามุมนี้หนูมั่นใจสุดค่ะ มุมนี้หนูสวยค่ะ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เธอพูดอย่างนั้น ปกติเธอแทบจะพุ่งขึ้นสู่ท้องนภาราวกับนางพญาหงเหิน วางปีกบินอยู่พึบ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 แล้วก็หมุนให้ช่างภาพนั้นเก็บภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แต่วันนั้นเธอบอกว่ามุมนี้หนูสวยค่ะ คือจบ อันนี้ผมไม่ได้มานั่งใส่ร้ายนะครับ แต่ความจริงนะผมตามเคป๊อปมาตั้งแต่สมัยนิชคุณ ผ่านความคลุกกลุ่นใน ก็อตเซเว่น ที่แบบแบบนั้นโดนเหยียดสารพัดสารเพมาตั้งแต่เดบิวต์ใหม่ๆ และ pattern ของลิซ่าก็ได้รับมรดกสืบทอดกันมาไม่ต่างกันมากนักหรอก ขนาดนักข่าวยังเดินชน ประหนึ่งว่าเป็นคนทั่วไปที่แยกไฟแดงในกรุงโซลรวมถึงชุดที่ลิซ่าใส่ในคอนเสิร์ตก็ซ้ำไปซ้ำมา ข้ามภพข้ามชาติ ข้ามปี คือเธอ จะบอกว่าลิซ่านั้นเลือกเองทั้งหมด โดยไม่มีสาเหตุก็ไม่ได้ เพราะบางชุดที่ใส่ขึ้นคอน เวลาแสดงจริงมันก็หลุดกันบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นลิซ่าหรือว่าโรเซ่หรือว่าใครก็ตาม ดังนั้นการเลือกชุดเดิม มันจะต้องมีสาเหตุอย่างอื่นแน่นอน เพราะมีเหรอ ที่คนในสายแฟชั่นชอบ adapt ชุด จนสื่อนั้นชื่นชมมากมาย แต่เลือกที่จะใส่ชุดเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ไม่ต้องดูที่ไหนไกลดูภาพถ่ายโฆษณาคอนแทคเลนส์ยี่ห้อหนึ่ง ชุดเดิมซ้ำไปซ้ำมา อย่างกับตัวแถมพอให้เต็มวง ซ้ำว่าน้ำก็ยังนำเสนอแบบโลกเอียง สาม คน แล้วก็มากดปุ่ม sorry เพราะว่าบกพร่องทีหลัง เนื่องจากว่ากระแสสังคมมันแรง นี่ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์แฟนคลับประสาทแดก เที่ยววิ่งเอาหมอยตากแดกว่านรายชื่อถอดถอนเธอออกจากวง เพราะว่ามาจากบ้านนาป่าดงทิน เอส อี เอ จนสุดท้ายจากที่เป็นบลิงเมลิซ่าก็รวมตัวกันเพื่อแสดงว่าพวกเธอบางคนมันเป็น โอ ที สี่ ปลอม โดยเฉพาะบ้านเบสคอยแซะคอยด่าอยู่ลับหลัง และก็ประสาทแดกก่อน เห็นเขาดีกว่าไม่ได้เลย คนกลุ่มนี้ก็เลยแยกออกมาว่าฉันนี่แหละคือลิลลี่เพื่อสนับสนุนลิซ่าเป็นหลักแต่งานวงก็สนับสนุนเหมือนเดิม แต่จุดยืนของเราชัดเจนคือ keep ลิซ่างานอะไรที่เป็นของลิซ่าพวกเราจะ support และก็ พี อาร์ แบบเต็มเหนียวสุดตีนใครด่าน้องมาเราก็ด่ากลับไม่โกงให้รู้กันไปเลยว่านี่คือลิลลี่ main คนเดียวใส่เดี่ยวได้หมด และหลังจากนั้นก็มีการฟาดฟันกันเรื่อยมาบ้านเบสไหนที่เคยแซะเคยด่าอ้างตัวว่าเป็น โอ ที สี่ ก็จะถูกแหกจนบางบ้านต้องปิดตัวลง โดยคำว่าลิลลี่นะครับก็มีให้เห็นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หลังเปิดตัวแมวของลิซ่าที่ชื่อลิลลี่ ซึ่งคำนี้คาดว่ามาจากทางฝั่งฟิลิปปินส์เป็นคนใช้ชื่อกลุ่มนี้กันขึ้นมา ส่วนที่จีนเองก็มีชื่อแฟนคลับแยกออกไปอีกต่างหากก็คือลิซ่าบาร์ห้าเจ็ดคำว่า ห้า นั้นเป็นการเล่นคำที่สื่อว่าเสี่ยวซ่าเพราะเริ่มต้นเดิมทีนั้นในวงก่อนที่จะเดบิวต์นั้นมีข่าวว่ากันว่าได้เดบิวต์กัน ห้า คน แต่สุดท้ายเหลือ สี่ คนส่วนเลขเจ็ดนั้นก็เล่นเสียงมาจากคำว่าชี ที่แปลว่าอัศวิน พอนำห้าเจ็ด มารวมกันก็คือผู้พิทักษ์ลิซ่าหรือว่าอัศวินผู้ปกป้องลิซ่านั่นเอง โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีบ้านแฟนคลับหลังใหญ่เป็นคนกระจายข่าวนั่นก็คือลิซ่าบาร์ห้าแปด อันนี้พูดไว้เผื่อใครบางคนสงสัย แต่จริงๆนะครับในจีนนะมีบ้านเบ็ดหลายหลัง ไม่ได้มีแค่ลิซ่าบาร์ห้าแปด
시작! 짠! 이게 lisa 고양이.
ในช่วงแรกเริ่มเดิมทีนะครับลิซ่านะมีกระแสน้อยสุด ดังน้อยสุด และเธอมาจาก เอส อี เอ ดังนั้นความนิยมของเธอนั้นจะน้อยมากกว่าปกติ ซึ่งน้อยไม่พอก็จะโดนแซะและก็ด้อยค่าเธอมากเป็นพิเศษ และก็ได้แฟนคลับของเธอเนี่ยนะครับที่คอยสู้รบปรบมืออยู่หลังบ้านแทบจะประสาทแดก เพราะครั้งหนึ่งนะพวกคนบางกลุ่มลุมกินหัว แบบหนักหน่วงไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งไล่ออกด่าทอและก็อื่นอีกสารพัดสารเพจนคำว่าลิลลี่นั้นโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันเพราะว่าต้องการ support ลิซ่าเป็นหลักแบบเปิดอก ไม่เป็นอีแอบหลอกดูตอนแล้วว่ารักทั้งสี่คนแต่แซะลิซ่าไม่หยุดลองเยอะก็บ่นแล้วนะก็ยิ้มมุมปาก
마이미 땅카.
มีซีนมากก็หาว่าอยากเด่น คือสำหรับใครบางคนเธอจะยืนอยู่ตรงไหน เขาก็จะผ่านได้หมด และยิ่งลิซ่าเองเป็นผู้หญิงที่ friendly และก็เข้าถึงง่าย ไม่ได้ซินเดอเรลที่ไม่ได้คุยแต่กับเสาเฝ้าแต่กับกำแพง ฉะนั้นซีนของเธอก็จะเยอะมากเป็นปกติ เพราะงานวาไรตี้เธอได้มาก พอแฟนคลับลบกันไปลบกันมาชื่อลิลลี่นั้นก็เริ่มดัง จนลิซ่านั้นรู้ และเธอก็เอาชื่อลิลลี่นี้ไปตั้งชื่อช่องบน YouTube เพื่อแบ่งปันเรื่องราวของเธอให้แฟนคลับเธอนั้นได้เห็นบน YouTube และเขาอย่างเป็นทางการของแพลตฟอร์มดัง ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไอ จี Facebook ล้วน mention ว่าเป็นลิลลี่เพื่อบอกให้เขารู้ว่าเป็นแฟนคลับของเธออย่างออกหน้าออกตา เพื่อสนับสนุนแบบเต็มที่เลย อย่างเพลงร้องเยอะอย่างเพลงไอติมนะครับก็รวมหัวกันเทเพลง แล้วค่อยมาออกลูกหยอกเหมือนเด็กอนุบาลแบบมารยาสาไถแลบเยอะก็โดนว่าหาว่าแย่งเพื่อนในวงแต่ที่พวกเธอนั้นก็เคยออกมาพูดแล้วว่าเพลงทั้งหมดนั้นพวกเธอนั้นมีส่วนร่วม และก็ปรึกษากันมาแล้วก่อน final ถึงแม้ว่าในตัวเพลงนั้นจะไม่มีเครดิตก็เถอะอีกอย่างหนึ่งเจนนี่ก็เคยออกมาพูดในพอดแคสต์ At Your Service ที่มีบางช่วงบางตอนนั้นที่เธอพูดออกมาว่าเธอนั้นเกลียดการวางตำแหน่งให้เธอนั้นเป็นแรปเปอร์ของวงเธอบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอนั้นคิดไว้ในหัว และการวางตำแหน่งให้เธอนั้นเป็นแรปเปอร์ของวงมันทำให้เธอนั้นลำบากใจและก็เบื่อหน่ายจนถึงขั้นหมดไฟเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เพลงในอัลบั้มเธอนั้นแรปน้อยลง ยกเว้นเพลงโปรโมทที่แรปสนุกมันกระจายเช่นเดิม ยกเว้นเพลง How You Like That ที่เป็นเพลงวง และก็เพลง Ice Cream ที่เป็นเพลง collab ซึ่งเพลงนี้แหละฮะเป็นเพลงเปิดท่าทองสาวของ โอ ที สี่ จอมปลอม ชนิดที่แบบว่าเห็นแก่นของใครบางกลุ่มเลยทีเดียว แฟนคลับก็ลบกันไปในส่วนของลิซ่าเองก็ลบหนักเช่นกัน ความรักของเธอที่ทุ่มเทให้กับวง ช่วงหนึ่งที่เธอนั้นถูกโกง เธอก็เงียบกริบเงิน ยี่สิบหก ล้านบาท หนึ่งพัน ล้านวอน ถูกโกงจาก manager เธอนั้นเงียบกริบแล้วก็จัดการปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง เธอบอกว่าเธอนั้นกลัววงได้รับผลกระทบ เธอก็เลยไม่พูดเรื่องนี้ออกมา นี่ถ้าสื่อเขาไม่รู้มา ก็คงจะไม่รู้เรื่องนี้จนถึงปัจจุบัน คนแบบนี้แหละครับที่คุณคิดว่าเขาจะออกจากวง เพราะว่ามีเงิน สองพันเจ็ดร้อย ล้านมาตั้งถวายพานใส่ให้ ในช่วงเริ่มต้นครับแฟนคลับก็ลบกันสนุกลิซ่าเองก็ทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แบบเจ็บก็ทน กรอกมันก็ไปพาลา กินมันก็ไปกระทิงแดง เต้นหัวเดหัวดึงอยู่ผู้เดียว ปันตุ๊กตาไขลานและถึงแม้ว่าเธอจะเหนื่อย เธอจะเสียใจกับบางสิ่ง แต่เธอก็มีกำลังใจของเธอที่ดีมาก นั่นก็คือลิลลี่และก็ครอบครัวของเธอรวมถึง member ด้วย และเธอก็แสดงออกว่าเธอรักลิลลี่มากด้วยเช่นกัน เมื่อเวลาเธอนั้นต้องการกำลังใจ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็เป็นการ support กันระหว่างแฟนคลับแล้วก็ลิซ่าแต่ถึงกระนั้นเองในปัจจุบันนะครับลิซ่าก็ยังต้องสู้รบอยู่หลังบ้านอยู่มิขาดล่าสุดนะครับสัญญาฉบับใหม่ที่จะหมดลงในวันที่ แปด นี้ก็มีแววส่อข่าวว่าถ้าจะยุ่ง และก็เหมือนว่าค่ายเองเล่นแง่ในหลาย ๆ เรื่อง หนึ่ง สัญญาของ Blackpink นั้นหมดสัญญาในวันที่ แปด สิงหาคมตามกำหนดของการเดบิวต์คือวันเซ็นสัญญา แต่ทว่าผังคอนเสิร์ต World Tour นั้นกลับลากออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ลอสแอนเจลิส สอง Blackpink The Girls เพลงหนึ่งในเกมของ Blackpink The Game จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ นี่แสดงให้เห็นว่าค่ายนั้นต้องการยืดเวลานั้นออกไป ด้วยการทำข้อตกลงบางอย่างกับ Blackpink เพื่อยืดระยะเวลาของสัญญาและก็ผังคอนเสิร์ตโดยสัญญาที่ยืดออกไปมันแสดงถึงความตั้งใจของค่ายที่คิดแล้วว่าสัญญาฉบับใหม่นั้นสามารถต่อได้อย่างราบรื่นและอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ความยากลำบากนี้เกิดขึ้น ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงยังไม่ต่อสักทีโดยข้อความที่จะพูดต่อไปนี้เป็นข้อความด้านเดียวซึ่งคุณผู้ชมนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อนมีข้อมูลส่งมาว่าสัญญาฉบับใหม่ระหว่างลิซ่ากับค่าย วาย จี นั้นยังไม่เรียบร้อยจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่นี้เกิดขึ้นนั่นก็เพราะว่า ในสัญญาฉบับใหม่ที่จะมีการเซ็นทำข้อตกลงกันระหว่างลิซ่ากับ วาย จี มีความไม่เป็นธรรมกับเธอเกิดขึ้นโดยมีเงื่อนไขบางอย่างที่ค่ายวางเอาไว้ในสัญญาฉบับนี้และเงื่อนไขนี้คือสิ่งที่เธอมองว่ามันไม่แฟร์จนเป็นเหตุให้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาดังกล่าวหากเราย้อนกลับไปเราจะต้องขอบคุณเอเจนซี่จากประเทศจีนที่ออกมาตีเรื่องนี้ไม่งั้นเรื่องสัญญาฉบับนี้ก็คงจะเงียบต่อไปและจากข่าวเด่นหรือว่าข่าวสัญญาที่พุ่งเป้าโจมตีลิซ่าที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นความล่าช้าของสัญญาของลิซ่าที่ยังหาคำตอบไม่ได้และข่าวว่ามีเอเจนซี่ต่างประเทศทุ่มเงินกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเพื่อดึงเธอผมสันนิษฐานแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครแต่ขอสันนิษฐานแบบนี้แล้วกันผมสันนิษฐานว่ามีใครบางกลุ่มต้องการกดดันและก็ทำให้เธอนั้นเสียหายเพื่อผลประโยชน์ใดผลประโยชน์หนึ่งหรือไม่อย่างไรเพราะข่าวเด็ดเองสื่อเกาหลีก็ออกมาตีข่าวไม่เว้นแต่ละวันแทบจะทุกสำนักและวันนี้ สี่ สิงหาคมก็ยังมีอยู่ความเสียหายนี้ส่งตรงถึงลิซ่าโดยตรงเพราะมีกลุ่มคนเข้าไปด่าทอและก็กล่าวโทษเธออย่างเสียหายด้วยถ้อยคำที่สื่อถึงบรรพบุรุษแต่ในขณะเดียวกันค่ายเลือกที่จะออกมาพูดแค่ว่าไม่สามารถยืนยันได้ทั้งทั้งที่มีคลิปวิดีโอและก็มีภาพออกมาจากสื่อมากมายตรงกันข้ามกับข่าวเด็ดของจีซูที่กลับออกมาพูดอย่างรวดเร็วพอๆกับหุ้นที่ตกลงเนื่องจากสัญญาระหว่างลิซ่าและก็ วาย จี ตรงนี้เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทหรือเปล่าและที่สำคัญไม่มีการพูดถึงรายละเอียดว่าทำไมถึงล่าช้าขนาดนี้ทีนี้ก็ขอให้เข้าใจว่าสัญญาฉบับใหม่นี้มีเงื่อนไขบางอย่างหรือไม่อย่างไรที่ลิซ่าไม่โอเคจนเธอนั้นไม่เซ็นเอาจริงๆสัญญาอยู่ไหนก็เซ็นได้ไปเซ็นที่อเมริกาก็ได้ไปเซ็นหน้าห้องน้ำก็ได้ไปเซ็นที่ตรงไหนก็ได้สัญญาแต่แก่นของสัญญาคืออะไรที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้สัญญานี้ล่าช้าออกไปนั่นคือสิ่งที่สื่อเกาหลีนั้นก็ถามเข้าไปด้วยเช่นกันโดยเรื่องนี้นะครับสื่อเกาหลีก็เข้าไปถาม วาย จี พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าอะไรที่เป็นปัญหาของสัญญาฉบับนี้นั่นคือสิ่งที่สื่อนั้นตั้งข้อสังเกตพร้อมกันนี้นักลงทุนเองก็มีความไม่สบายใจกับสัญญาที่ยืดเยื้อเป็นเวลานานตั้งแต่มกราจนถึงสิงหาคมโดยเขาเอามาขีดเส้นใต้ว่าค่ายควรจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ภายในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ หากไม่มีความชัดเจน นักลงทุนจะขอให้ตลาดหลักทรัพย์เกาหลี เป็นผู้เปิดเผยและก็ซักถามกับ วาย จี เพราะว่าหากสัญญานั้นไม่เรียบร้อย มันหมายถึงความเสี่ยงต่อนักลงทุนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง และหลังจากที่เรื่องนี้นะครับถูกกดดันไปที่ วาย จี ประชาสัมพันธ์ก็ออกมาเลยรวดเร็วทันใจ ประชาสัมพันธ์ของ วาย จี นะครับออกมาพูดผ่านสื่อว่า ที่สัญญาระหว่างลิซ่ากับ วาย จี นั้นไม่ได้ข้อสรุปก็เพราะว่ามีตัวแปรต่างๆ ฟังนะฮะมีตัวแปรต่างๆ และมีข้อตกลงแล้วล่วงหน้า หรืออะไรอีกมากมายเกิดขึ้น และเขาก็อ้างไปว่า ด้วยการแสดง World Tour นั้นถูกกำหนดไว้แล้วก่อนหน้านั้น ดังนั้นเป็นเหตุให้สัญญาฉบับปัจจุบัน ซึ่งเป็นสัญญาฉบับเดิมที่เซ็นมา เจ็ด ปีนี้จะยังคงอยู่ และก็ใช้ได้จนถึงเดือนสิงหาคม และเมื่อถึงเวลานั้นก็จะมีการประกาศต่อสัญญา ซึ่งอาจจะเป็นหลังเดือนกันยายนนี้ นั่นก็เท่ากับว่าตาราง World Tour คร่อมสัญญาจริง ทีนี้คุณคิดเอาเถอะว่าฝั่งไหนคิดเอาแต่จะได้มากกว่ากัน และล่าสุดนะครับวัวก็ออกมาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ เขาบอกว่าสื่อเกาหลีนั้นเผยว่าลิซ่านั้นถูกกดค่าตัว และได้รับค่าจ้างน้อยที่สุดในวง แม้จะดังมากก็ตาม โดยเรื่องนี้หากเราดูตรงนี้เราก็จะพอเห็นว่าเอ๊ะทั้งที่ลิซ่านั้นก็หอบเงินเข้าเกาหลีอย่างมากมาย และเธอก็ดังมากในต่างแดนด้วยเช่นกัน ค่าตัวของเธอนั้นก็ได้ rate สูงสุด แต่ทำไมยังกดเธออยู่ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง จะได้ไม่ต้องด่าค่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเรื่องนี้ผมมองว่าค่ายเองก็แฟร์พอตัวอยู่เหมือนกัน เรื่องนี้ผมอธิบายอย่างนี้ครับในเกาหลีใต้เองนะครับมีการจัดเก็บภาษีแตกต่างกัน ซึ่งปกติแล้วผู้ว่าจ้างหรือว่าต้นสังกัดจะเป็นผู้เสียภาษีนั้น ไม่ว่าจะเป็นการหักจากค่าตัวหรือว่าค่างานที่บวกเพิ่มเข้าไป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในข้อตกลง โดยไอดอลต่างชาตินะครับที่ทำงานในเกาหลีนะครับจะต้องเสียภาษีต่างๆ เหมือนกับคนในชาติเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นภาษีท้องถิ่นที่มี rate แตกต่างกันไป ยิ่งรายได้คุณมาก คุณก็ยิ่งเสียมาก ตั้งแต่ หกเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ และนอกจากภาษีที่จะต้องเสียไปแล้ว ก็ต้องจ่ายเงินสมทบกองทุนบำนาญบำเหน็จแห่งชาติเกาหลี ซึ่งจะได้เป็นเงินก้อนกลับมาเมื่อกลับถิ่นฐานบ้านเดิม และนอกจากนี้แล้วยังจะต้องจ่ายเงินหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วย รวมถึงประกันการจ้างงาน ซึ่งส่วนมากนั้นทางผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้จ่ายให้ และโดยปกติแล้วนะครับพลเมืองเกาหลีนั้นจะเสียภาษีอยู่ที่ หกถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชาวต่างชาติจะต้องเสียเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย โดยเกาหลีใต้นะครับมีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์สมมตินะครับอันนี้คร่าวๆผมอิงจากเว็บ Talent เว็บไซต์แสดงภาษีทั่วโลกนะครับว่าสมมติว่าลิซ่ามีรายได้ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาทต่อปี เธอจะเสียภาษีทั้งหมด สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเพดานสูงสุดของภาษี เธอเสียอะไรบ้างผมจะเล่าให้ฟัง เธอจะต้องเสียภาษีเงินได้ที่ เก้าจุดสอง ล้านบาท เสียภาษีบำรุงท้องถิ่น เก้าแสนสองหมื่น บาท จ่ายค่าบำนาญบำเหน็จแห่งชาติอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ประกันสุขภาพอีก หนึ่ง ล้านบาท ประกันการจ้างงานอีก สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท รวมทั้งหมดที่จะต้องจ่ายภาษีและจิปาถะคือ สิบเอ็ด ล้านบาท และเธอจะได้รับเงินสุทธิที่ สิบห้า ล้านบาท จาก ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาทนั้น โดยรายได้นี้นะครับต้องเกิดขึ้นที่เกาหลีเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเรื่องข้อยกเว้น หรือว่าการลดหย่อนภาษีเหมือนกับที่ไทย เช่นภาระค่าใช้จ่ายการดูแลครอบครัว รวมไปถึงซื้อสิ่งปลูกสร้าง หรือหนี้สินก็สามารถลดหย่อน หรือว่าคืนภาษีได้เช่นเดียวกัน และลิซ่าเองที่อายุไม่ถึง สามสิบห้า ปี กฎหมายของเกาหลีบอกว่าสามารถลดอัตราจัดเก็บภาษีให้เธอได้ น้อยลงกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับคือรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลี แต่หากว่าเป็นเงินจากต่างประเทศที่เธอนั้นไปทำสัญญากับประเทศอื่น มีการว่าจ้างกันในประเทศอื่น อันนั้นก็จะมีอนุสัญญาว่าด้วยภาษีระหว่างประเทศอีก rate หนึ่งบางที่นั้นก็ให้เงินพักไว้ที่ต่างประเทศก่อนปีหนึ่งแล้วก็เอาเข้ามาได้ถึงจะไม่เสียภาษี นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม บริษัทเพลงในเกาหลีใต้ถึงมีเอเจนซี่หรือว่าสาขาลูกในต่างประเทศเพื่อดำเนินการทั้งเรื่องงาน และก็บริหารภาษีให้ในต่างประเทศนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีไทย หรือแม้แต่ในอเมริกาก็มีบริษัทลูกหรือว่าสาขาอยู่ที่นั่นโดยเรื่องภาษีเหล่านี้นะครับไอดอลต่างชาติเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอในแต่ละปี ดังนั้นผมมองว่าเรื่องภาษีไม่น่าจะเป็นประเด็นหลัก และเรื่องค่าตัวหลังจากหักภาษีแล้วที่สื่อบอกว่าลิซ่านั้นค่าตัวน้อยที่สุด ผมก็มองว่าไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่ามีการตกลงกันตั้งแต่เริ่มต้นสัญญาก่อนเดบิวต์แล้วว่าลิซ่านั้นจะต้องเจออะไรบ้างในเกาหลี รวมถึงรายได้ที่จะเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับค่าตัวที่บอกว่าชายหญิงราคา rate ต่างกัน อันนี้ผมรู้ว่าพวกเธอนั้นทราบกันอยู่แล้วขณะในประเทศของเขาเองรายได้ชายหญิงยังไม่เท่ากันเลย โดยในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเกาหลีใต้เองเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกที่ประชากรชายหญิงของเขามีช่องว่างระหว่างฐานรายได้ที่ต่างกันอย่างชัดเจน และสูงสุดถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และประเด็นที่เอเจนซี่นะครับเอาเงินมาวางเป็นพันล้านบาท แล้วก็เกาหลีใต้เองก็ตีข่าวนี้โบยความผิดให้ลิซ่าว่าถ้าค่าย วาย จี นั้นต่อสัญญากับลิซ่าไม่ได้ วาย จี นั้นจะลำบากจะเสียเงินมหาศาลหรืออาจจะต้องทุ่มเงินโบนัสกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อดึงให้เธอนั้นอยู่ต่อ อันนี้เขาพูดกันมาอย่างนี้เลย แต่ในความเป็นจริงก็คือ ในเกาหลีใต้มีระบบโบนัสสำหรับคนที่ทำงานตามเกณฑ์อยู่แล้ว และเป็นระบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ในข่าวนี้ใช้เงิน ห้าร้อย ล้านบาทมาเล่นในประเด็นข่าวนี้ ว่าถ้าให้พวกเธอนั้นอยู่ต่อก็ต้องเพิ่มเงินโบนัสให้พวกเธอนั้น ห้าร้อย ล้านบาท คืออยู่ดีๆก็เอาประเด็นนี้กันเข้ามา ซึ่งในความเป็นจริงจากข้อมูลที่ได้มาก็คือมันอยู่ที่ condition หรือว่าเงื่อนไขบางอย่างที่อยู่ในเอกสารฉบับนั้นมากกว่า เพราะอย่าลืมว่าหลังๆวันนี้แบ็คพิงพูดแบบไม่ค่อยแคร์ค่ายเสียเท่าไหร่ทั้งเจนนี่ที่ออกมาพูดว่าเธอโดนค่ายบีบว่าให้เธอนั้นเป็นแรปเปอร์ทั้งๆที่เธอนั้นอยากเป็น vocal หรือแม้แต่ลิซ่าเองที่บอกว่าอยากออกไปรายการเต้น แต่กลับได้ไปรายการทหารเสยว่ะ ส่วนจีซูก็พูดว่าเธอนั้นเดทตรงๆเลย อารมณ์แบบว่าไม่ได้สนใจค่ายเลยว่าค่ายจะว่าอย่างไร และสาวๆเองก็รบกันกับค่ายและก็ทีมงานหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งหน้าหรือว่าความต้องการที่พวกเธอนั้นอยากจะทำก็ตาม และอีกอย่างหนึ่งนะครับหากเราติดตามลิซ่าจริงๆ เราจะรู้ว่าลิซ่านั้นรักแบ็คพิงมาก และเธอเองก็อยากต่อสัญญาเพื่อให้แบ็คพิงนั้นเดินไปข้างหน้าด้วยเช่นกัน แต่ทว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างนี่แหละ ที่มันอาจจะทำให้แบ็คพิงเหลือแค่ชื่อในอนาคต หากไม่จบ อย่าลืมนะครับ เธอทำงานแทบตาย อิสรภาพมีน้อยเท่าเดิม ถูกปฏิบัติเหมือนเดิม ถ้าไม่รักวงจริง ๆ เธอจะยืนอยู่ทำไม คนมีเงินระดับนั้นกลับมานั่งกวาดเรือนเก็บบ้าน ยุ้มหัวหมาเก็บขี้แมวก็ยังมีความสุขกว่า แถมเลือกงานได้ด้วยว่าจะทำงานอะไร มันไม่ดีกว่าเหรอ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า และก่อนจากกันไปนะครับในคลิปนี้หากใครสนใจ Netflix Premium เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี ก็ลองสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปสอบถามกันได้เลยครับ